สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การสำรวจข้อมูลเชิงลึกนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวเรามาก ๆ เลย ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ค่ะ
อืม
กับบทบาทของมันในโลกค้าปลีกแล้วก็อีคอมเมิร์ซ
ครับผม
เราก็ไปดูข้อมูลมาหลายแหล่งเลยนะคะ มีทั้งผลสำรวจผู้บริโภคล่าสุดบทวิเคราะห์ แล้วก็มีกรณีศึกษาด้วย คืออยากให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่า AI เนี่ยมันกำลังเปลี่ยนวิธีที่เราซื้อของกันยังไงแล้ว เราเราท่านๆ เนี่ยรู้สึกยังไงกับเทคโนโลยีนี้ โดยเฉพาะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ที่หลายคนเอ่อระวังเรื่องใช้จ่ายเป็นพิเศษ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่า AI เนี่ยเขาเอาไปใช้ทำอะไรกันบ้าง ตั้งแต่แนะนำของให้ตรงใจเราเป๊ะๆเลย ไปจนถึงวิเคราะห์ข้อมูลตลาดเยอะๆ แล้วก็เรื่องสำคัญเลย คือความน่าเชื่อถือ ความไว้ใจเนี่ยแหละครับ มันก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกัน
ค่ะ เริ่มตรงการใช้งานจริงก่อนเลยนะคะ ธุรกิจเขาเอา AI ไปทำอะไรบ้างคะที่เห็นชัดๆ เลย
ที่ชัดสุดๆ ก็คงเป็นพวกระบบแนะนำสินค้าอย่างของ Amazon อ่าครับเขาใช้ทั้งดูว่าคนอื่นที่คล้ายๆ กับเราซื้ออะไร หรือดูว่าเราเคยสนใจสินค้าแบบไหนเมื่อก่อน
อ๋อ ที่เรียกว่า collaborative กับ content based filtering หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ หลักงานประมาณนั้น เพื่อให้คำแนะนำมันเอ่อตรงใจเรามากที่สุด นอกจากแนะนำของแล้วเนี่ย ก็ยังเอาไปทำสิ่งที่เรียกว่า hyper personalization
Hyper personalization
ครับ คือปรับประสบการณ์ให้มันเฉพาะเจาะจงกับลูกค้าแต่ละคนมาก ๆ เลย แบบละเอียดสุด ๆ ทั้งหน้าร้านจริงออนไลน์ก็ทำได้ แล้วก็มีเอ่อการวิเคราะห์ความรู้สึกคนในโซเชียลมีเดีย
Social sentiment analysis.
ครับผม เพื่อดูว่าคนกำลังสนใจอะไร อยากได้อะไร หรือแม้แต่ใช้ AI ช่วยคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ให้ตรงกับที่ตลาดต้องการในอนาคตเลยครับ
โห ฟังดู AI เข้าไปมีบทบาทเยอะมาก ๆ เลยนะคะ แล้วมีเทคโนโลยีที่แบบผู้บริโภคอย่างเราสัมผัสได้ตรงๆ เลยไหมคะ อย่างที่เคยได้ยินเรื่องห้องลองเสื้อผ้าเสมือนจริง อะไรแบบนั้นนะคะ
มีครับ มีอย่าง virtual fitting room เนี่ย ตอนนี้ก็มีสตาร์ทอัพทำอย่าง ทรีดี Look หรือ Zeekit ที่ Walmart ซื้อไปแล้ว มันช่วยให้เราเห็นภาพตัวเองใส่เสื้อผ้าได้เลยบนจอ ลดปัญหาใหญ่ของออนไลน์คือเรื่องคืนของ
ลดได้เยอะไหมคะไอ้เรื่องคืนของเนี่ย
ข้อมูลบอกว่าลดได้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
โห
ครับ ถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับในบางเคส แถมบางทีอย่างเคส ทรีดี Look กับแบรนด์เดนิมเจ้าหนึ่งเนี่ย ยังช่วยเพิ่มยอดซื้อเฉลี่ยได้อีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ด้วย
ลดคืนได้เกือบครึ่งนี่เยอะมากเลยนะคะ แสดงว่ามันแก้ปัญหาได้ตรงจุดจริง ๆ แล้วตัวเลขอื่นๆล่ะคะ พวกยอดขาย การตัดสินใจซื้อ AI มันช่วยได้จริงแค่ไหนคะ
มีข้อมูลตัวเลขที่น่าสนใจครับ จากการศึกษาชิ้นหนึ่ง เขาพบว่าระบบแนะนำสินค้าที่ใช้ AI เนี่ยช่วยเพิ่ม conversion rate
คืออัตราการตัดสินใจซื้อ
ใช่ครับ จากประมาณ สองจุดสอง จุดห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเป็น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็เพิ่มยอดซื้อเฉลี่ยจาก ห้าสิบ ดอลลาร์เป็น หกสิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ยังช่วยให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำมากขึ้นด้วย จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โห ตัวเลขดูดีมากเลยนะคะ แต่ว่าพอหันมามองฝั่งผู้บริโภคจริง ๆ เนี่ย เขารู้สึกยังไงกับเทคโนโลยีพวกนี้บ้างคะ เหมือนผลสำรวจบางอันก็บอกว่าดีนี่นา อย่างที่บอกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์รู้สึกว่าคำแนะนำเฉพาะตัวมันช่วยให้ประสบการณ์ช้อปปิ้งดีขึ้น
ใช่ครับ ดูเหมือนจะเห็นประโยชน์นะ แต่ว่ามันก็มีความซับซ้อนอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะถ้าเรามาดูแถวบ้านเรา เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมไทยด้วยเนี่ย คือข้อมูลจากอีกแหล่งหนึ่งเขาชี้ว่า ช่วงที่ค่าครองชีพสูงๆแบบนี้ คนแถบนี้ระวังการใช้จ่ายมาก
ใช่ค่ะ เน้นของจำเป็น รอโปร รอส่วนลดกันเยอะ
คนไทยนี่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ บอกรอของลดราคาค่อยซื้อ
แล้วมันเกี่ยวกับการใช้ AI ยังไงคะ
ประเด็นคือท่ามกลางพฤติกรรมที่เน้นคุ้มค่ามาก ๆ แบบนี้เนี่ย ความไว้ใจในคำแนะนำจาก AI มันกลับยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ มีคนไทยแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์เองครับ ที่บอกว่าเข้าใจว่า AI ทำงานยังไง
น้อยจังเลยนะคะ
ครับ แล้วก็มีประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ค่อยเชื่อโปรโมชั่น หรือคำแนะนำสินค้าที่ AI เสนอมา โดยอิงจากประวัติการซื้อเก่าๆ ของตัวเอง
อ้าว แปลกจัง ทั้งที่ AI มันน่าจะช่วยหาของที่ตรงใจหรือโปรที่คุ้มใช่ไหมคะทำไมคนถึงยังไม่ค่อยเชื่อ เขากังวลเรื่องอะไรกันคะ
ดูเหมือนความกังวลหลักๆ จะไปอยู่ที่เรื่องเออข้อมูลส่วนตัวกับความโปร่งใสมากกว่าครับ คือมีข้อมูลจากอีกสำรวจหนึ่งถึงกลุ่มตัวอย่างจะเล็กหน่อยนะครับ แค่ ห้าสิบ คน บอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยมองว่าการที่ร้านค้าบอกชัดๆ ว่าจะเอาข้อมูลเราไปทำอะไรบ้างเนี่ย มันมีผลโดยตรงกับความไว้ใจที่เขามีให้แบรนด์เลย
อ๋อ คือกังวลว่าข้อมูลฉันจะถูกเอาไปใช้ยังไง มากกว่าจะกังวลว่าคำแนะนำมันแม่นหรือไม่แม่น
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มีประเด็นเรื่อง algorithmic bias หรืออคติในตัว AI ด้วยนะ
อคติเช่นอะไรคะ
เช่น อาจจะมีอคติทางเพศ หรือมองจากสถานะทางเศรษฐกิจทำให้แนะนำสินค้าหรือเสนอราคาไม่เท่าเทียมกัน ซึ่งผู้บริโภค เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ในผลสำรวจนั้น ก็กังวลเรื่องนี้ แล้วก็อยากให้ร้านค้าจัดการปัญหานี้ด้วย แล้วก็ยังมีนักวิชาการชี้ด้วยนะครับว่า AI อาจถูกใช้หาประโยชน์จากจุดอ่อน หรือความไม่รู้ของผู้บริโภคได้เหมือนกัน
อย่างเช่น ตั้งราคาสูงกับคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือโฆษณาสินค้าซับซ้อนๆ โดยอาศัยความเข้าใจผิด
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นเรื่องที่น่ากังวลอยู่
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพรวมแล้วนะคะ คือด้านหนึ่งเรามี AI ที่เก่งมากๆ ช่วยธุรกิจได้จริง เพิ่มยอดขายลดต้นทุนได้ แต่อีกด้านผู้บริโภค โดยเฉพาะในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ก็ยังมีความรู้สึกเอ่อไม่มั่นใจไม่ไว้ใจเต็มร้อย กังวลเรื่องข้อมูลส่วนตัวเรื่องความเป็นธรรมอะไรพวกนี้
ถูกต้องครับ นี่คือความท้าทายใหญ่เลย คือจะทำยังไงให้การใช้ AI มันสอดคล้องกับความต้องการจริง ๆ ของผู้บริโภคณตอนนี้ ที่อาจจะไม่ได้มองหาแค่ของใหม่ที่ AI แนะนำแต่อาจจะมองหาความคุ้มค่าที่สุด
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญเลย คือจะทำยังไงให้การใช้ AI มันโปร่งใสพอ จนสร้างความไว้วางใจได้จริง
ค่ะ การสำรวจข้อมูลของเราวันนี้ก็ชี้ให้เห็นภาพที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ศักยภาพ AI ในธุรกิจค้าปลีกเนี่ยมันมหาศาลจริง ๆ แต่ขณะเดียวกันมันก็มีความละเอียดอ่อน มีความท้าทายซ่อนอยู่ ในการสร้างสมดุลระหว่างเอ่อประสิทธิภาพทางธุรกิจกับความรู้สึกไว้วางใจของผู้บริโภค
ครับผมคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อก็คือว่า ในยุคที่เศรษฐกิจมันท้าทาย แล้วผู้บริโภคก็กังวลเยอะแบบเนี้ยธุรกิจจะเอา AI มาใช้อย่างมีความรับผิดชอบได้ยังไง เพื่อจะสร้างความไว้ใจนั้นขึ้นมา แล้วก็ตอบสนองคุณค่าที่ผู้บริโภคกำลังมองหาจริง ๆ ซึ่งมันอาจจะลึกซึ้งกว่าแค่ประวัติการคลิก หรือการซื้อในอดีต AI จะเก่งพอที่จะเข้าใจมิติพวกนี้ได้ไหม
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ